ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 เวลาได้แบบว่ารางวัลโหวตเนี่ยเรารู้สึกว่าคือแบบเป็นที่รักมากๆของแฟนๆเลยเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยดีใจมากค่ะ ดีใจมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกครั้ง ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา รางวัลนี้ก็จะไม่ได้ ไม่ได้มาเลยถ้าไม่มีพวกเขา เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ที่เขามอบให้พวกเรา พวกเราก็มอบให้กับแฟน ๆ ทุกคนเช่นกันค่ะ
อืม
ของหนูก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้ค่ะ รู้สึกเห็นถึงความทุ่มเทของทุก ๆ คนนะคะ
อืม
โมเมนต์ที่พอแบบเป็นเราปุ๊บ moment นั้นมันยังไงบ้างคะ
คนบอกตลกค่ะ
ฮะ
โมเมนต์
คือตกใจใช่ไหม
ยังไง
ใช่
เราเซอร์ไพรส์
ฝ้ายเป็นคนตลกไหมคะ?
เป็นคนสวย
เออสวย
แต่เห็นไหม หนู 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 หรือว่าเป็นความธรรมชาติของพวกเราที่แฟน
อา
ๆ ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมรักในตัวพวกเราทั้งสองคนนะคะก็
อืม
เอาจริง ๆ เราสองคนสนิทกันตั้งแต่เราเริ่มถ่ายซีรีส์ แล้วก็สนิทกันมาเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จนทำให้มีโมเมนต์ที่แฟน ๆ ชื่นชอบและชื่นชมค่ะมันก็ฝ้ายน่าจะ
อืม
ฝ้ายว่าน่าจะเกิดจากความเป็นธรรมชาติของเราทั้งสองคน
อา
อืม
เนาะเพราะว่าซีรีส์ก็จบไปนานแล้วแต่ว่ากระแสเราก็คือแบบโอ้โฮ
ไม่ ไม่หยุดเลย
ไม่จบ
ไม่หยุดเออ
ไม่จบ
ใช่ไหมคะ?
ไม่จบไม่จบแสดงว่าจะต้องมีความพิเศษต่อไปอีกไหมคะ
เออ ไปเรื่อย ๆเลย
มีแน่นอนค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟน
อืม
อาอันนี้เราประกาศไปหรือยังหรือว่ายัง
อืม
ๆยังค่ะแต่ว่ามีที่เป็น
ยังค่ะ
Newbie นะคะ Newbie ที่น่าจะไม่
Newbie ค่ะ
ไม่ ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ที่จะเริ่มออนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดรับสมัครแล้ว
อืม
ก็คงได้มีให้แฟน ๆ ได้ชม ส่วนโปรเจกต์ของฝ้ายโย อันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อาพอพอ spoil อะไรได้บ้างไหมคะ
ตอนนี้ที่แน่
ความเซอร์ไพรส์นี้
ๆ คือเดี๋ยวจะมีเพลงเพลงของพวกเราค่ะ
เพลงค่ะ
เป็นเพลง original คริสต์มาสเลย ก็อย่าลืมฟังนะคะ
เออ เป็นเพลงนี้ยังไงคะ เป็นแบบ ม มี มี เขาเรียกอะไรนะ เรา สอง คนออกไอเดีย หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเพลงนี้ยังไงบ้าง?
ก็เราเป็นคนร้องค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือ คือจริง ๆ หนูก็มีนั่งคุยกับพี่โปรดิวเซอร์ ก็คือพี่ปินปินนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ปินปิน
อา
อ๋อขอบคุณพี่ปินด้วยค่ะ
ด้วยที่ เอ่อ เอา คือจริง ๆ พี่ปินที่เขานั่งคุยกับเรายาว ๆ อะ เขาเอาไอเดียไปแต่ง
อืม
อา
เป็นเพลงมาให้พวกเราโดยเฉพาะเลยค่ะ
อา
ให้เกิดเป็นเพลงนี้สำหรับฝ้ายกับโยเลย
สแล้วในช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแสดงว่าช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้รอบนี้ก็ต้องแบบมีความสุ๊ก
ๆ
อิ่มเอมใช่
ความสุขเลยเออยังไงซิ
มีของขวัญวันคริสต์มาสให้ทุกคนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
รับรองว่าน่ารักมากแน่ ๆ ค่ะ
ป อา แล้วปกติเรา สอง คนอินกับเทศกาลคริสต์มาสขนาดไหน?
สุด ๆ
อา
มากค่ะ เพราะอย่างฝ้าย ฝ้ายเป็นคริสเตียนค่ะฝ้ายก็
อืม
ฝ้ายก็รักในเทศกาลนี้อยู่แล้วถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขที่
อืมต้นคริสต์มาสที่บ้าน
ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราต้องรักคนรอบข้าง เราต้องใส่ใจคนรอบข้าง ไม่ใช่แค่เทศกาลนี้นะคะ มันจริง ๆ การรักคนรอบข้างเป็น เป็นสิ่งที่ควรต้องทำทุกวัน แต่พอมีเทศกาลทำให้เรารู้สึกว่าเห็นความสำคัญของคนที่ เฮ้ย ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้คุย ได้กลับมาเจอ ได้กลับมาเห็น อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆ
อืม
ก็รักเทศกาลนี้มาก ๆค่ะ
เป็นเป็นคริสต์มาสปีแรกด้วยกันไหมคะ
อย่าง
ใช่ค่ะๆ
ไม่ใช่
เอ๊ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เออไม่ได้นะห้ามจำผิดนะ
เห็นไหมเออ เออ
ฮะ
ฝั่ง
<laughs> ยังไงสิ
ทางนู้น เราอยู่กันมากี่ปีแล้วก่อนอะ
ยังไงสิ
ที่เป็นคนถ่ายรูป
ใช่ปีปีปีที่แล้ว ปีที่แล้ว
เออ
เราไปคาเฟด้วยกันมา
ทันทันไหมทันไหม
เออ
ทันไหมได้ไหมได้ไหมลูก
จริง พี่จำได้โถ
เอ
ทำไมพี่แกล้งไปงั้นล่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สองไหม
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ความพิเศษแสดงว่าต้องมันทวีคูณ
เออ ของของของขวัญต้องมาแล้ว
อือฮึใช่ค่ะโอ้
หืม อ่าเออ
ใช่ ใช่
อ่ะโอเค
ให้โยเป็นคนพูดบ้างดีกว่า เพราะฝ้ายพูดมาเยอะแล้ว
เออเตรียมของขวัญอะไรให้กันไหมคะ
จริงๆโยเตรียมทุกทุกปีตั้งแต่อยู่ด้วยกันนะคะก็โยไม่เคยพลาดสักเทศกาลแล้วโยก็จำได้
อืม อืม
เอาแล้วโอเค
ใช่ จำได้
ฝ้ายก็จำได้
ช้าบ้าง
เออ
แต่ว่าปีที่แล้วไม่เป็นทางการไง
อืม
แต่ปีนี้เราอยู่ด้วยกันแบบจริง ๆ จัง ๆ ไง
อุ๊ยแสดงว่าวันนั้นต้องมีแบบ moment พิเศษ
ใช่ค่ะ จริง ๆ มันพิเศษทุกวันพิเศษทุกวันอยู่แล้ว
อ่า เอออ่ะนอกจาก
จริง ๆฝ้ายจำได้นะ ฝ้ายจำได้ แต่ว่าปีที่แล้วฝ้ายรู้สึก แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นทางการที่เราแบบได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน จริง ๆ วันนั้นมันแค่แบบเราไปซื้อของ แล้วเราก็ไปคาเฟ ไปถ่ายรูป ไปอะไรอย่างเงี้ย มันฝ้าย
อืม
ความรู้สึกฝ้ายเรา เรายังไม่ได้ใช้โมเมนต์คริสต์มาสแบบนั้นจริง ๆ จัง ๆเลย
แล้วแล้ว moment คริสต์มาสปีนี้มันจะต้องเป็นยังไงคะที่เราแบบว่าวาดภาพไว้
วาดภาพเหรอคะ
ไม่บอกหรอก
เออเซอร์ไพรส์
เออ
บอกเดี๋ยวก็ผิดอีก
โอเคเป็นคนตลกก็ได้อ่ะพี่เป็นคนตลกแล้วล่ะ
เออ
ไม่ จริง ๆ แล้วกัน เอ่อ วันคริสต์มาส
อร่อยมาก
ใช
อ่า
่
ใช่
นี่คือใบ
นี่คือน้องเดินถอยหลังจากเราไปเรื่อย
งั้นงั้นข้ามจากคริสต์มาสต่อไปก็เป็นปีใหม่ละ
ค่ะ
อ่าของขวัญ double เลยไหม
ยัง ยังไม่ผ่านคริสต์มาสไปปีใหม่
ปีใหม่
ไปปีใหม่
แล้ว
ๆมันคือมันมาไวไปไวมากไง
เลย
อ๋อ
เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่อีกในการปีใหม่ของขวัญปีใหม่
อ่าอุ้ยมีเรื่องใหม่จะประกาศด้วย
เปล่าค่ะหมายถึงว่าเดี๋ยวหนู
เรื่องที่
จะไป
หาให้หนูเนี่ย เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่มาอีก
มีเรื่องให้เสียงดังอีกใช่ไหมเออ
เออ
ฝ้ายไม่ควรพูดอะ
อ่า
จริงๆ
อ่ะหนูพูดไหม
หนูพูดดีกว่าไหมคะ?
ก็จริงๆเอ่อปีใหม่คริสต์มาสอะไรเงี้ยค่ายเราก็จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งค่ายเลยด้วยซ้ำ
อ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่ามีกันอยู่แค่นี้
ืม อ่า
ก็มีกิจกรรมดีๆร่วมกัน
ค่ะใช่
ถ้าอย่างนั้นแนะนำสถานที่เขาดาวแฟนๆหน่อยละกันค่ะเออ
เราอยู่แต่บ้านกันนะ <laughs> เออ
อ่า สถานที่หลาย ๆ ที่ที่ทุกคนอยากไปนะคะ โดยเฉพาะที่ที่มีต้นคริสต์มาสค่ะ
เออ
ก็ต่างประเทศก็ได้หรือ
ทำดีๆเราเป็นนางงาม
ต่าง ต่างประเทศก็ได้ <chuckles> หรือว่าในประเทศก็ ก็ได้ค่ะ
อืม
หรือถ้าจะให้ดีที่สุดเรียบง่ายที่สุดก็ทำอาหารทานกันที่บ้าน
อยู่บ้าน
อ่าอันนี้เราก็เราก็จะเฉลยเฉลยแล้วรู้แล้วว่าสองคน
ค่ะ
เออ
นี้อยู่ไหนทำอะไรกัน
เออ
อืมอ่ะให้เป็นเรื่องของวันคริสต์มาสกับปีใหม่
ใช่ค่ะ
อ่
โอเ
ใช่
าพอ
ค
ๆ
เป็นเรื่องของเราสองคนนิดนึงฝากหน่อยปีน้องปีหน้าแฟนๆจะได้เห็นอะไรเรายังไง
อ่า
ก็ต้องรอ Official ประกาศนะคะ ตอนนี้มี สาม โปรเจกต์ค่ะ ที่แน่ๆแล้วเรามี Newbie ค่ะ ฝากติดตาม Newbie ด้วยนะคะ ไม่แน่ก็อาจจะมีเราไปแบบแวบๆไปดูบ้างค่ะ
แว็บคือแว็บเลย อย่างเงี้ย <chuckles>
แบบอย่างนี้เลย
แล้วแล้วแล้วเราจะ spoil เพลงคริสต์มาสที่เราร้องได้ยังไงได้ไหมคะวันวันนี้วันพิเศษดีๆอย่างนี้
มันก็จะ We Wish You a Merry Christmas เลยค่ะทุกคน
เออ
เออไม่ธรรมดาแล้วเราเออได้เออ
เออ
นั่นแหละค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
อ่า
อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน
อ่ะงั้นอ่างั้นปีนี้เราเดินสายแฟนมีตเยอะมากปีหน้ายังไงคะยาวไปถึงปีหน้าเลยคะคิวแล้ว
ค่ะ
จริงๆเอ่อต้องบอกก่อนว่าเอ่อแฟนมีตนะคะเรารับไว้ก่อนแล้ว
เรา
แล้วมันก็จะเป็น schedule ของมันมาเนาะแล้วก็มีเอ่อเยื่อนไปทางปีหน้ากลางๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องแฟนมีตต่ออีกนิดนึงอาจจะต้องอดใจรอผลงานใหม่ๆนิดนึงค่ะ
อ่า อ่า
อ่าเรียกว่าปีหน้าแฟนๆก็ได้เห็นเราแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
โอเค
โอเค
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากแบบขอบคุณแฟนๆละกันค่ะที่แบบอยู่กับพวกเรามาจนถึงวันนี้คริสต์มาสปีใหม่และต่อต่อไป
อืม
<laughs> เน้นเน้นเน้นคริสต์มาส
ก็ ขอให้ทุกคนอยู่กับหนูตั้งแต่วันนี้ปีนี้คริสต์มาสและปีใหม่ปีต่อๆไปนะคะรู้สึกว่าถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีเราในวันนี้เนาะแล้วก็เอ่อขอบคุณพี่ฝ้ายด้วยนะคะที่คอยดูแลหนูแล้วก็ยืนตลกอยู่ข้างๆค่ะ
อืม ยืนสวยอืม
ค่ะ อย่างที่น้องพูดไปเลยค่ะ
เอออันนี้เราพูดขอบคุณอะไรน้องหน่อยนะ
ฝ้ายขอบคุณเขาอยู่ทุกครั้งอยู่แล้วว่า ขอบคุณโยตลอดที่ ที่อยู่ข้างๆ ที่คอย คอย support
อืม
เป็น buddy ที่ดีต่อกัน เป็นน้องสาวที่น่ารักนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ที่สำคัญขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
โอเค comedy สักเรื่องแล้วล่ะพี่ว่า
โอเคค่ะ
ไม่ได้ตลกนะคะเมื่อกี้เราก็จริงจัง
ใช่ไหม
จริง หนูพยายามจริงจังมาก
ใช่
โอเค
นะ หนูจริงจังจริงๆนะ
โอเค
เชื่อ
โอเคค่ะยินดีด้วย
เนี่ยชอบทำให้หนูดูแบบ หนูกลัวว่าหนูจะตอบอะไรผิดไหมเนี่ย
ทุกคนคาดได้ไหมคะว่า
พาดว่า
คู่ชิป
อ่า
จริงจังนี่
อ่าพี่พาดหัว
ที่สุด
ไม่ตลก
อย่างนี้โอ
สุดๆ
คิดว่า
เค
เออ
ไม่ตลก
เนี่ยถ้าโยไม่ขี้งอนพี่ก็ไม่ตอบโลกแล้วอะ
ไม่ได้งอน
เออ
เขาปิดไลฟ์ยังคะ
ยังไม่ได้งอน
ยังอยู่ยาวๆเลยเนี่ยได้เลยเออโอเค
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะ
ถ่ายรูป